ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกแห่ง Omegaverse นะคะ โลกแห่งนี้นะคะ แหวนแต่งงานไม่สำคัญเท่ากับรอยกัดหลังต้นคอนะคะ เพราะสิ่งนี้คือพันธสัญญาขั้นสูงสุดที่แม้แต่ใบหย่าก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเพศศึกษาในโรงเรียน ที่นี่เราสอนเรื่องการดมกลิ่น และการใช้ยาระงับฮีทตั้งแต่ช่วงมัธยมต้น โลกนี้เราไม่ได้มีเครื่องวัดอุณหภูมิใช้วัดไข้เพียงเท่านั้น เรามีเครื่องวัดอุณหภูมิไว้วัดว่าใกล้ฮีทแล้วหรือยัง น่าจะใกล้ละ ถ้าเราเดินอยู่นะคะ แล้วก็เจอผู้ชายเนี่ยเปิดท้องรับลมเล่นอยู่นะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเขาว่าเขาเป็นโรคจิตนะคะ ให้พินิจวิเคราะห์มองดีๆนะคะ บางทีเขาอาจจะตั้งท้องลูกแฝดโดยอีนิกมาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ที่นี่นะคะหมอนรองคออาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณต้องการสิ่งนี้ค่ะ ปลอกคอกันกลิ่นนะคะ
ถ้ามีคนมาเถียงกลับนะคะ ว่ามึงบ้าปะเนี่ย ผู้ชายท้อง เอามาจากไหน วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้นะ ให้ยิ้มนะคะ ให้ยิ้มแล้วทำไง ส่งวิจัยให้เขาอ่านค่ะ ส่งวิจัยทุกเล่ม ทุกเรื่อง ทุกอันที่เคยอ่านไปให้เขาอ่านนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ เขาจะไม่ต่อต้าน เขาจะเข้าร่วม เชื่อนี่